รู้หรือไม่คะว่าตาของเราทำงานยังไง ตากับการมองเห็น
ว่าแต่ ตาคืออะไรครับ
ตาเนี่ยเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกาย ทำหน้าที่รับแสงแล้วส่งสัญญาณไปเป็นภาพที่สมอง จะเห็นว่าตาของเรามีรูปร่างค่อนข้างกลมอยู่ข้างในเบ้าตา มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 2.5 เซนติเมตร ผนังตาจะเรียงจากด้านนอกเข้าไปด้านใน ได้แก่สเคอรา โคลอยด์และเรตินา
แล้วสเคลอร่านี่เป็นยังไงอะครับ
สเคอราเป็นชั้นที่เหนียวแต่ไม่ยืดหยุ่น บริเวณหน้าสุดของชั้นนี้จะโปร่งใสและนูนออกมาด้วย
แล้วที่นูน ๆ ออกมานี่เรียกอะไรอะครับ
ส่วนที่นูนๆออกมาเรียกว่ากระจกตาจ้า และโครอยด์เป็นชั้นที่มีหลอดเลือดมาเลี้ยง และมีสารสีแผ่กระจายอยู่เป็นจำนวนมาก แถมยังเป็นที่อยู่ของรูม่านตาด้วย ซึ่งขนาดของรูม่านตาจะกว้างหรือแคบขึ้นอยู่กับเนื้อเรียบที่ควบคุมม่านตา ถ้ากล้ามเนื้อคลายตัวจะทำให้รูม่านตาแคบ แต่ถ้าหดตัวจะทำให้รูม่านตากว้าง และชั้นต่อไปก็คือเรตินา
แล้วเรติน่าคืออะไรอะครับ
เรตินาเป็นผนังตาชั้นในสุด มีเซลล์รับแสง2ชนิด ก็คือเซลล์รูปแท่งและเซลล์รูปกรวยนั่นเองจ้า
แล้วเซลล์รูปแท่งกับเซลล์รูปกรวยต่างกันยังไงอะครับ
เซลล์รูปแท่งจะไวต่อการรับแสงแต่ไม่สามารถแยกความแตกต่างของสีได้ และเซลล์รูปกรวยสามารถแยกความแตกต่างของสีได้ แต่ต้องมีแสงเพียงพอนั่นเองค่ะ และเมื่อมีแสงมากระตุ้น เซลล์รับแสงจะเกิดกระแสประสาทส่งไปยังเส้นประสาทสมองคู่ที่2 แล้วส่งไปยังสมองส่วนเซรีบัมเพื่อแปลเป็นภาพตามที่ตามองเห็นนั่นเองค่ะ และในเรตินาจะมีเซลล์รูปกรวยหนาแน่นกว่าบริเวณอื่น เรียกว่าโฟเวีย และรอบโฟเวียจะเรียกจุดนี้ว่าจุดภาพชัด ส่วนจุดที่ไม่มีเซลล์รับแสงของเรตินาเรียกว่าจุดบอด
ทำไมถึงเรียกว่าจุดบอดอะครับ
เนื่องจากเป็นทางออกของแอกซอนจากตาเพื่อเข้าสู่สมอง การเกิดภาพ ในการเกิดภาพแสงจากวัตถุจะผ่านเข้าสู่กระจกตา โดยมีเลนส์ตาทำหน้าที่รวมแสงให้ตกลงบนเรตินา
แล้วเลนส์ตาคืออะไรอะครับ
เลนส์ตาเป็นเลนส์นูนค่อนมาทางด้านหน้าของกระจกตา ถัดจากกระจกตาเข้าไปเล็กน้อย เลนส์ตาถูกยึดด้วยเอ็นยึดเลน โดยเส้นเอ็นดังกล่าวจะอยู่ติดกับกล้ามเนื้อยึดเลน ถ้ามองวัตถุที่อยู่ใกล้ กล้ามเนื้อยึดเลนจะหดตัว เอ็นยึดเลนหย่อนลง ทำให้เลนโป่งออก ผิวของเลนจึงโค้งนูนมากขึ้น ส่งผลให้แสงตกลงที่เรตินาพอดี แต่ถ้ามองวัตถุที่อยู่ไกล กล้ามเนื้อยึดเลนจะคลายตัว เอ็นยึดเลนเลยตึง ผิวของเลนจึงโค้งนูนน้อย ทำให้แสงตกลงที่เรตินาพอดี โดยทั่วไปอายุประมาณ 40 ปี จะมีอาการสายตายาว มองเห็นวัตถุที่อยู่ไกลได้ชัด แต่มองเห็นวัตถุที่อยู่ใกล้ได้ไม่ชัด สาเหตุที่มองวัตถุใกล้ได้ไม่ชัด เพราะเลนส์ตาจะเสียการยืดหยุ่น และกล้ามเนื้อยึดเลนเสื่อมไปตามวัยทำให้ไม่สามารถหดตัวแสงจึงตกหลังเรตินา และเราสามารถพบสายตายาวได้ แม้จะยังไม่สูงวัย ซึ่งอาจจะเกิดได้จากกระบอกตาสั้นผิดปกติ ในคนสายตายาวสามารถแก้ไขได้ โดยใช้แว่นตาที่มีเลนนูนจะทำให้แสงตกที่เรตินาพอดี หรือบางคนอาจจะมองภาพที่อยู่ไกลได้ไม่ชัด เป็นอาการของคนสายตาสั้นเนื่องจากแสงตกถึงก่อนเรตินาพอดี ซึ่งอาจจะมีสาเหตุมาจากกระจกตาผิดปกติ โดยกระบอกตาอาจจะยาวกว่าปกติ ในคนสายตาสั้นสามารถแก้ไขได้โดยใช้แว่นตาที่มีเลนเว้า จะทำให้แสงตกที่เรตินาพอดี กลไกการมองเห็น เมื่อมีแสงมากระตุ้นเซลล์รูปแท่ง โมเลกุลของเรตินอลจะเปลี่ยนแปลงรูปร่างไปจนเกาะกับโมเลกุลของออปซินไม่ได้ เกิดการเปลี่ยนแปลงของศักย์ไฟฟ้าเยื่อเซลล์จนนำไปสู่การเกิดกระแสประสาทเคลื่อนที่ไปตามเส้นประสาทสมองคู่ที่ 2 เพื่อส่งไปยังสมองให้แปลเป็นภาพ จากนั้นจะมีเอนไซม์มาเปลี่ยนแปลงโมเลกุลของเรตินอลให้มีรูปร่างเหมือนเดิม เมื่อไม่มีแสงเรตินอลจะรวมตัวกับออปซินได้เป็นโรดอปซินใหม่ ตาเป็นอวัยวะที่สำคัญมาก เพราะฉะนั้นเพื่อนๆอย่าลืมถนอมสายตาด้วยการเลิกเล่นโทรศัพท์นะคะ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมพักสายตากันนะ ขอบคุณค่ะ